เข้าห้องไปเลย วันนี้แม่ไม่ให้ไปไหน ไป เข้าเลย เข้าไปเลย ไป เสือไปเลย เข้าห้อง หนูดื้อ วันนี้ไม่ให้เที่ยว ไปเลย ขึ้นคอนโดไปเลยลูก ไหนตรงไหน ไปนอนเลย ไม่ให้ไปหรอกวันนี้ ดื้อด้าน เมื่อวานไปแล้วก็ไปดูที่ไปกัดกับเขา ทำหน้า ไปเลย หนูต้องออกมา มอง แม่ดุ ไม่ให้ไป